กลมนายวงกลม วงกลมหมุนไปหมุนมา หมุนได้กันสนามหญ้า หมุนได้ลองตาเอ นายวงกลมนายวงกลม หมุนหมุนไปหมุนมา หมุนได้บนสนามหญ้า หมุนได้โดยตัวเอง
นายสี่เหลี่ยมจัตุรัส
สวัสดีสบายดีหรือเปล่า เพ่หอยดี มึงทั้งสีด้วยล่ะ มาบงรีมนายสีแร โอ้ย นอนมาเมื่อกี้ยังง่วงอีกนะ ไอหมาเนี่ย ขี้ใส่พ่ออีกนะ <laughs> สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ขี้ใส่ตัวหน่อย
คุณจะไม่ไปกับเราหรือไง
ไอตัวเล็กเนี่ยขี้ใส่พ่อด้วยนะ
นายสามเหลี่ยม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ไอตัวเล็ก จูจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า ไอตัวเล็กขี้ใส่พ่อด้วยนะ
อย่างนายจตุรัสสี่
อาบน้ำให้แล้ว
อาบน้ำไปแล้ว เดี๋ยวกินข้าวครับผม
มีป้อนเขา
นายดวงดาวนายดวงดาวเมื่อมองท้องฟ้าหรือ
เบิ่งทีวีอยู่
คืนนี้เพื่อนคุณมากมายแต่ว่ามันแสนไกลเหลือเกินนายดวงดาว
แต่ดวงดาว
เมื่อมองท้องฟ้าหรือไร คืนนี้เพื่อนคุณมากมายแต่ว่ามัน
พรุ่งนี้วันเกิดเนเน่ ซ้อมเป่าเค้กไปแล้ว พรุ่งนี้วันเกิดเนเน่นะคะ ครบ1 ปี
สี่เหลี่ยมพื้นผ้าเรามาสนุกกัน
ขอบคุณป้าๆนะที่อวยพรให้เนเน่
และมีรูปร่างเหมือนคุณนาย
พรุ่งนี้วันเกิดเนเน่นะคะ
เรามา
ขอให้เนเน่มีความสุขนะลูกนะ สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีนะลูกนะ <laughs> หิวเข่าด้วยนะ หิวเข่าเห็นแม่ หิวเข่า
สวัสดีคุณเป็นอย่างไร บนรถ
เออ
เชิญคุณไปด้วยกันสินายวงรีนายวงรีสวัสดีคุณเป็นอย่างไร บนรถมีเพื่อนมาก
ไปก่อนพี่น้อง
เชิญคุณไปด้วยกันสิ
ทักทายตอนเช้าๆครับผม ไปก่อนสวัสดีครับ